ก็รอบนี้ใช้ เข็มหัวเข็มขนาด สองจุดห้า มิลลิเมตร นะคะ ก็ได้การใช้ด้ายคอตตอน สี่พายค่ะเนี่ยค่ะ ลักษณะพาย ก็คือนะคะ แต่ละพายเขาจะ เส้นนิดเดียวเนาะ ก็สี่พาย ก็ถ้าเทียบที่เมืองไทยก็ ประมาณเบอร์ ยี่สิบ นะ ก็ขึ้นห่วงนะ รอบนี้จะใช้เข็มใหญ่หน่อย จะได้ลง เอ่อ โปร่งๆ ก็คือขึ้นห่วงนะคะ ขึ้นห่วง ขึ้นเป็นห่วง ขึ้น ห้าสิบหก ห่วง ก็พันแบบนี้ โซ่สี่นะคะ หลักแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่โซ่พันหัวเข็ม มาลงที่โซ่แรก แล้วก็พอ พอหนึ่งคอนะคะ ได้มาหนึ่งช่อง หรือว่าหนึ่งห่วงค่ะ ค่ะ ทำเป็นห่วงนะคะ รอบนี้ก็คือแล้วห่วงต่อไปก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม เรามาลงที่ พัด เอ่อ แทงลงสองเส้นแบบนี้ นะ ก็ ดึงได้ ก็จะได้มาสองห่วงสองช่องแบบนี้ ฮะ เห็นเนาะ ก็คือถักของการ เอ่อ ขึ้น สิบสี่ ลายนะคะ ก็คือสับปะรด สิบสี่ ลาย เหมือนกับตัวสีเขียวเลย เพียงแต่ว่าอาจจะมีวิธี เอ่อ แตกต่างจากตัวสีเขียวนิดหน่อยนะคะ ได้สามช่องค่ะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนครบตามที่เราต้องการเลย ถ้าเกิดว่า สิบสี่ ลูก สิบสี่ ลายก็ขึ้น ห้าสิบหก แต่ถ้า สิบหก ลูกก็จะขึ้นประมาณเท่าไหร่ หกสิบสี่ นะคะ ตาม เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอนะคะ ว่ากี่ลูกขึ้นกี่ เอ่อ จะจำนวนสับปะรดกี่ลูกแล้วขึ้นกี่ช่องเนาะ การขึ้นไปให้ที่หน้าจอนะ แบบนี้ ได้แบบนี้ พอได้ ติดกันแล้วก็เลื่อนช่องที่หนึ่งเลื่อนให้เขามาอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะเริ่มตรงนี้เป็น เตรียมนะคะเป็นเส้นคออย่างกันยังไม่ได้นับเป็นแถวที่หนึ่งนะอันนี้เป็นเส้นแถวเตรียม เลื่อนห่วงมาไว้ช่องตรงกลางแบบนี้โซ่สามพันหัวเข็มอันนี้คือจุดเริ่มต้น ของการนะคะแล้วก็พอหนึ่งคอจะได้ตรงนี้สองหลัก แล้วโซ่หนึ่งพันหัวเข็มข้ามมาหนึ่งช่อง มาลงช่องถัดไป ลงทำพอหนึ่งคอ ทั้งหมดสี่ สี่หลักขั้นกลางด้วยโซ่สองค่ะนี่ได้สองหลักแล้วก็โซ่สอง แล้วก็ลงที่ช่องเดิมอีกครั้ง แบบนี้ฮะก็เป็น เป็นตัว V อะค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็โซ่หนึ่ง ข้ามมาหนึ่งช่อง ลงช่องถัดไป ก็ทำซ้ำแบบนี้จนครบรอบเลยค่ะ ฮะ แบบนี้ คือแถวนี้เรา จะทำโซ่หนึ่งค่ะตัว รอยข้อต่อของแต่ละแต่ละตัวเนาะตรงเนี้ยกันจะเป็นโซ่หนึ่งนะคะเนี่ยค่ะสำหรับแถวนี้โซ่หนึ่งแล้วก็ข้ามข้ามมาหนึ่งช่องแล้วก็มาลงช่องถัดไปแบบนี้ ก็นะแถวอันนี้แถวที่หนึ่งเดี๋ยวเราทำแบบนี้ตรงนี้โซ่สองอันนี้สองหลักสองหลักตรงนี้ขั้นกลางด้วยโซ่หนึ่ง ก็ถักจนครบรอบเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกที ได้ตามหลักนี้ทั้งหมดตรงเนี้ยหนึ่งสองสามแบบนี้ได้ทั้งหมดยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดลายเนาะก็เดี๋ยวมาดูจุดสุดท้ายจุดสิ้นสุดแถว จะเหลือตรงนี้ช่องหนึ่งเราว่างมาช่องหนึ่งแล้วก็โซ่หนึ่ง นะคะข้ามช่องนี้มาเรามาลงช่องที่เราเตรียมไว้ตรงนี้ลงด้านข้างตรงนี้สองหลักค่ะก็จะจบพอดีนะคะสำหรับ สำหรับ แถวนี้นะคะแถวเตรียมแถวที่หนึ่งค่ะ การนับเป็นแถวเตรียมแถวที่หนึ่งจะได้แบบนี้แล้วเราก็โซ่หนึ่งเราก็พันหัวเข็มแล้วเรามาแทงตรงโซ่ที่สาม อันนี้คือ จบแถวนะคะมีสามห่วงในเข็มเลื่อนห่วงมาหมดเลย แบบนี้ก็จะจบ นะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นสิ้นสุดในในแบบของการนะ เนี่ยจบแถวนะคะเดี๋ยวให้ดู จบแถวก็จะได้ลักษณะแบบนี้สำหรับแถวแรกมาดูกันว่าแถวแรกเนี่ยคอเขาจะประมาณกี่เซนติเมตรเนาะลองมาวัดความกว้างของรอบคอของการได้ประมาณสามสิบสอง เซนติเมตรนะคะสามสิบสอง ค่ะ ก็อันนี้ตามต้องการเลยนะต่อไปมาแถวต่อไปเลยแถวที่สอง แถวเตรียมแถวที่สองเราเริ่มต้นแบบนี้ แล้วก็โซ่สามแล้วเราก็ลงตรงนี้สองหลักค่ะ จะได้แบบนี้ตรงนี้เราก็จะมีพื้นที่สำหรับอีกสองหลักสุดท้ายตอนครบแถวพอแถวต่อไปแถวที่สองก็คล้ายกันแต่ตรงนี้โซ่สองจากแถวที่แล้วโซ่หนึ่ง ตรงนี้โซ่หนึ่งตรงนี้เป็นโซ่สองนะคะเราขยายขึ้นมาส่วนจุดอื่นเหมือนเดิมนะคะก็คือเพิ่มโซ่มาจากโซ่โซ่หนึ่งเป็นโซ่สองนะคะเราขยาย แบบนี้ ค่ะ พอแถวต่อไปเราก็จะคล้ายกันเปลี่ยนจากโซ่สองเป็นโซ่สามค่ะ ได้แบบนี้โซ่สองหนึ่งสองนะตรงนี้โซ่หนึ่งโซ่สองลง ค่ะเพราะว่าเราต้องขยายหลักเขาเลยต้องเพิ่มโซ่เข้ามานะคะสำหรับแถวที่สองก็ถักแบบนี้ซ้ำจนครบรอบค่ะ นี่นะคะ อันนี้ให้ดู อ่ะนะคะอันนี้จุดเริ่มต้นของการทำสองหลักแรก อันนี้แถวหลักต่อไปนะคะถักจน ครบรอบเลย ส่วนหลักอื่นเหมือนกันนะก็จะจำนวนหลักอะไรเท่ากันนะคะจำนวน จำนวนลายก็ได้ยี่สิบแปดลายเท่ากันแต่ต่างกันตรงโซ่นะตรงอันนี้จุดเริ่มต้นต่อไปก็จะมาดูแถวต่อไปแถวที่สาม แถวที่สามตรงนี้โซ่หนึ่งโซ่สองแน่นอนแถวที่สามต้องเป็นโซ่สามค่ะหนึ่ง สองสามค่ะตรงนี้โซ่สามพันหัวเข็มตรงนี้เราก็ลงพอหนึ่งคอสอง สองหลักแล้วก็ขั้นกลาง ด้วยโซ่สองเหมือนเดิมนะตรงนี้ตรงลายโซ่สองเสมอตรงนี้นะคะ แบบนี้ หนึ่ง แล้วก็สอง จะได้แบบนี้ แล้วก็ทำต่อไปเลยโซ่สามหนึ่งสองสามพันหัวเข็ม มาแทงลงหลักกลาง ตรงนี้นะคะ ก็โซ่สองหนึ่งสองพันหัวเข็ม แล้วก็พอหนึ่งคอสองครั้ง ก็ทำครบรอบเลยค่ะนะคะ ค่ะแล้วก็โซ่สามหนึ่งสองสาม ให้ดูนะคะก็คือแพทเทิร์นแถวนี้ก็คืออันนี้โซ่หนึ่งโซ่สองโซ่สามพอหลังจากแถวนี้ต่อไปเราก็จะมา เตรียม มาเตรียมสำหรับขึ้นลายนะคะเดี๋ยวทำแถวนี้ให้จบครบรอบก่อนนะคะ แถวเตรียมแถวที่สามเสร็จสิ้นแล้วนะก็คือ จำนวนโซ่เราใส่เราใส่สามส่วนจุดอื่นโซ่สองอันนี้ก็สองหลัก ตามแพทเทิร์นนะคะสามนี้มันเขาก็จะขยายใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะแล้วเราพับเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อไปก็มาดูแถวต่อไปแถวที่สี่แถวเตรียมแถวที่สี่แถวนี้เราจะเตรียมช่องไว้สำหรับขึ้นลายสับปะรดแล้วก็คือเราขึ้นมาตรงนี้สองหลักเนาะแล้วก็โซ่สองโซ่สามหนึ่งสองสาม สาม ตรงนี้การจะเป็นสับปะรดลูกที่หนึ่งนะตรงนี้จะใส่สับปะรดลูกที่หนึ่งก็คือพอหนึ่งคอ สองครั้งตรงนี้ทำเป็นโซ่สี่ค่ะเพราะว่าการจะลงแปดขาหนึ่งสอง สามสี่หรือว่าใครจะ โซ่สามก็ได้นะของการใส่ในส่วนของการใส่โซ่ โซ่สี่นะคะก็ตรงนี้ นี่ได้สับปะรดลูกที่หนึ่งจะเป็นตรงนี้โซ่สี่แล้ว หลักถัดไปตรงนี้ หนึ่งสองสามตัวกั้นลายตรงนี้ก็เป็นโซ่สองเหมือนเดิมค่ะ คือเราจะสลับกันโซ่สองกับโซ่ สี่ค่ะตรงนี้เป็นตัวกั้นลายหนึ่งสองเป็นโซ่สอง นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นะคะเราจะสลับกันตรงนี้โซ่สอง ไอ้โซ่สองตรงนี้โซ่สี่ส่วนตรงนี้โซ่สามปกตินะคะสลับกันแบบนี้จนครบรอบเลยนะคะมันก็จะได้สับปะรดสิบสี่ลูกตามที่คำนวณไว้นะคะหนึ่งสองสาม ตรงนี้ก็จะเป็นสับปะรด ลูกที่สอง เห็นนะ หนึ่งสองสาม สี่พันหัวเข็มลงหลักเดิม แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นตัวกั้นลายหนึ่งสองสามตรงนี้เราก็จะใส่โซ่สองปกติ หนึ่งสอง แบบนี้นะคะเดี๋ยวทำจนครบรอบเลยค่ะจะสลับกันโซ่สองโซ่สี่นะคะก็จะสลับกันแบบนี้นะคะอันนี้ตรงนี้ก็แน่นอนตรงนี้เป็นโซ่สองตรงจุดเริ่มต้นแล้วก็โซ่โซ่สี่ตัวสับปะรดตัวกั้นลายแล้วก็ตัวสับปะรดหลักนี้ก็จะเป็นตัวสับปะรดฮะถักจนครบรอบค่ะนะคะ แถวเตรียมแถวที่สี่เสร็จแล้วก็จะ สลับกันตรง ตรงนี้โซ่สามตลอดนะคะส่วนจุดตรงลายเขา ตรงนี้โซ่สี่เพื่อลายสับปะรดตรงนี้จุดตัวกั้นลายก็จะโซ่สองนะคะจะสลับโซ่สองกับโซ่สี่ทั้งรอบเนี่ยเลยค่ะตัวสับปะรดเราจะนับได้ทั้งหมดสิบ สิบสี่ลูกตามที่เราคำนวณไว้เลยนะคะเดี๋ยว มาดูแถวต่อไปกันนะคะ ต่อไปหลังจากที่อันนี้คือเสร็จแถวที่เตรียมแล้วคือทั้งหมดสี่แถวเสร็จสิ้นแล้วนะคะแถวเตรียมหนึ่ง สอง สาม สี่พอหลังจากนี้แถวนี้ไปการจะนับ pattern เป็นแถวที่หนึ่งนะคะ pattern แถวที่หนึ่งตาม pattern ผังนี้เลยก็คือนับแถวนี้ จากแถวที่เราขึ้นใบพัดเนี่ยการนับเป็นแถวที่หนึ่งเลยนะคะก็คือหนึ่ง สอง สามจนถึงแถวแถวนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะอันนี้แถวนี้แถวที่หนึ่งการถักแล้วก็คือส่วนตรงที่เราโซ่สี่อ่ะดูด้านนี้ก็ได้ ส่วนที่เราโซ่สี่เนี่ยให้เราใส่ แปดขาสับปะรดแปดขาก็แถวนี้นะคะคือเป็นแถวที่เราต้องระวังนับหลักให้ถูกต้องถ้าเกิดว่าแถวนี้พลาดแถวต่อไปก็จะพลาดเลยนะคะคือเราใส่ตรงนี้แปดขาสอง สี่ หก แปดก็แล้วก็อีกที่โซ่สองเราก็ใส่ตัวกันลายปกติโดยที่ตรงนี้โซ่สองค่ะนะคะแพทเทิร์นแถวนี้การจะเป็นตรงนี้โซ่สอง แปดขาโซ่สองอันนี้ตัวกันลายโซ่สองแล้วก็แปดขาจะสลับกันแบบนี้จนครบรอบเลยนะคะสำหรับแพทเทิร์นแถวที่หนึ่งของลายสับปะรดค่ะค่ะ เดี๋ยวถักครบรอบเลยนะคะ แถวที่หนึ่งเสร็จสิ้นแล้วนะคะแพทเทิร์นของเขาทั้งหมดเนี่ยตัวสับปะรดนะคะจะได้สิบสี่ลูกนะคะถ้านับจากนี้ตามนี้เขาจะได้ทั้งหมดสิบสี่ลูกแล้วเรามาดูเดี๋ยวการทวนแพทเทิร์นให้อีกรอบหนึ่งนะคะ แพทเทิร์นคือแถวที่หนึ่ง ตรงส่วนตรงนี้ เเราการใส่แปดขาตรงโซ่โซ่สองตรงนี้ก็เป็นแพทเทิร์นพอหนึ่งคอโซ่สองและพอหนึ่งคอตัวกั้นลายตรงนี้โซ่สองแปดขาจะสลับกันแบบนี้นะคะ มาดูแพทเทิร์นแถวที่สองกันนะคะแพทเทิร์นแถวที่สองก็คืออันนี้คือจุดเริ่มต้นสิ้นสุด เราลงตรงนี้ของการลงตรงนี้โซ่สองแล้วก็ลงพอหนึ่งคอทุกหลักขั้นกลางด้วยโซ่หนึ่งค่ะจะได้ทั้งหมดแปดหลักแล้วหลักตรงนี้ก็โซ่สองตรงนี้ก็เป็นแพทเทิร์นพอหนึ่งคอโซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอโซ่สอง ก็จะทำซ้ำแบบนี้จนครบรอบเลยค่ะนะคะแพทเทิร์นเขาก็จะง่ายนะคะสำหรับแถวที่สองค่ะก็ นะคะเดี๋ยวมาดูแถวต่อไปกันเลยค่ะ กับแถวที่สาม เราขึ้นแบบนี้นะคะพอหนึ่งคอโซ่สองพอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่ตรงนี้เป็นโซ่สามนะคะจากแถวที่แล้วตรงนี้เป็นโซ่สองโซ่สองก็จะทำเฉพาะแถวที่เราขึ้น ใบพัดอะค่ะอันนี้เราขึ้นตาเราเป็นโซ่สามแล้วก็ ควักธรรมดาลงช่องแรกได้หนึ่ง แล้วก็หนึ่งสองสาม ลงช่องถัดไปลงทุกช่องเลยค่ะโซ่สามแล้วก็ควักธรรมดาค่ะหนึ่งสองสาม ช่องถัดไป แล้วก็ ดาเท่ากับว่าตรงตาสับปะรดแถวนี้ก็จะได้ ทั้งหมดหกตานะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วนแพทเทิร์นตรงนี้โซ่สามนะ ตรงตัวกั้นลายเขาก็จะแพทเทิร์นเหมือนเดิมค่ะมันก็จะมาสิ้นสุดตรง นี้โซ่สาม หนึ่ง สอง สามพันหัวเข็ม แล้วก็จะจบแถวพอดี นะคะ นะคะของแถวที่สาม มาดู pattern แถวที่สี่ค่ะ pattern แถวที่สี่ส่วนตรง ตัวกั้นลายนะตัวกั้นลายตรงนี้จะเป็นโซ่สามค่ะจากแถวที่แล้วโซ่สี่เราโซ่สามเพื่อที่จะขยายลายขึ้นมานะคะส่วนตรงนี้โซ่สามตรงนี้ก็ลงหลักเหมือนเดิมควักธรรมดาโซ่สามควักธรรมดาโซ่สามตรงตาสับปะรดเราจะได้ห้าตาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าส่วนตรงนี้ก็โซ่สามนะคะก็ทำซ้ำกลับมาทำซ้ำเหมือนกันจนครบรอบนะคะสำหรับสับปะรดแถวนี้แถวที่สี่ค่ะเดี๋ยวมาดูแถวต่อไปนะคะแถวที่ห้า ด้วยตรง ตัวกั้นลายตรงนี้เป็นโซ่สามเวลาเราจบแถวมันก็จะไม่ได้จบเหมือนกับแถวที่แล้วนะตรงนี้ เพราะตรงนี้เราก็ต้องต้องเป็นโซ่สามด้วยเราก็ต้องเพิ่มโซ่มานะคะตรงนี้เป็นโซ่สองแล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็มาลงตรงนี้ค่ะ ค่ะหลักโซ่เขาก็จะเท่ากันกับ กับตรงนี้ที่มีค่าเท่ากับโซ่สามนะคะ ค่ะตรงนี้ตรงจุดเริ่มต้นของ เริ่มต้นสิ้นสิ้นสุดของแถว แถวที่เท่าไหร่หนึ่ง สอง สามแถวที่สี่นะคะเป็นแบบนี้แล้วก็ถักแถวต่อไปได้เลยก็คือแถวที่ ห้าค่ะ มาดูในส่วนของแพทเทิร์นแถวที่ห้าตรงตัวกั้นลายตัวกั้นลายเนี่ยจากแถวที่แล้วเราใส่โซ่สามพอมาตรงนี้เราก็ลงหกหลักค่ะหนึ่ง สอง สอง สี่ หกขั้นกลางด้วยโซ่สองค่ะลงหกหลักนะ ก็แล้วตรงนี้ก็โซ่สามเหมือนเดิมตรงนี้ตาสับปะรดก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตาตรงนี้ก็ลงโซ่สามนะแล้วก็ จุดนี้ก็จะทำซ้ำจนครบรอบแต่จะมาดูตรง จุดที่เราเดี๋ยวทำจุดที่เราสิ้นสุดเนาะตอนนั้นตอนที่เริ่มต้นตรงนี้โซ่สอง เราถักพร้อมไปแล้วสอง สองหลักเราจะเพิ่มอีกสี่หลัก ตรงนี้ก็นะ ตามแพทเทิร์นตรงนี้แล้วก็ พอหนึ่งคอ หนึ่งหลักนี้ พอหนึ่งคอ ได้สองหลักแล้วก็โซ่สองหนึ่งสองแล้วลงอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งหลักดึงได้ก่อน แล้วก็อีกหนึ่งหลัก นะได้แบบนี้แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ปิดท้ายเหมือนที่ ทั่วไป สรุปจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น นะคะแล้วก็ขึ้นแถวต่อไปได้เลย ค่ะเนี่ยค่ะ แถวที่หกค่ะเสร็จแล้ว pattern ของแถวที่หกนะตรงส่วนของตัว กั้นลายเราขยายมาจากจากแถวที่ห้าพอแถวที่หกเราจะได้ทั้งหมดสองคู่นะคะเป็นสองคู่ขั้นกลางด้วยโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้เป็นโซ่หนึ่งอ่ะอันนี้การเรียกเป็นสองคู่นะคะอันนี้ก็โซ่สองเหมือนเดิมอันนี้โซ่หนึ่งตรงนี้โซ่สามตรงนี้ตาสับปะรดจะเหลือสามตาหนึ่ง สอง สาม pattern เหมือนเดิมนะคะควักธรรมดาโซ่สามจุดนี้ก็โซ่สามแล้วก็จะมาตัวกั้นลายอีกข้างหนึ่งก็จะทำซ้ำเหมือนกันเลย นะคะสำหรับ แถวที่หก pattern แบบนี้นะคะก็จะซ้ำกันจนครบรอบนะคะ เวลาเราพับทบเขาจะได้ลักษณะคอแบบนี้ นะคะนะคะเริ่มขยายใหญ่มาแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูแถวต่อไปกันเลยก็คือแถวที่เจ็ดค่ะ ในส่วนของ pattern แถวที่เจ็ดนะคะแถวที่เจ็ดในตัวกั้นลายตัวกั้นลายเราขยายมาแถวที่เจ็ดก็ได้สองคู่เหมือนกันตรงนี้ก็โซ่สองเหมือนเดิมแต่แตกต่างตรงนี้ตรงนี้เป็นโซ่สามค่ะโซ่สามอันนี้โซ่สองนี้โซ่สาม ตรงนี้ก็ตาสับปะรดได้สองตานะคะ pattern เหมือนเดิมค่ะก็คือควักธรรมดาโซ่สามควักธรรมดาโซ่สามแล้วก็ควักธรรมดาแล้วก็ตรงนี้ก็โซ่สามแล้วกลับมาทำซ้ำเหมือนกับตรงนี้นะคะเราก็ทำซ้ำจน ครบ รอบนะคะสำหรับ pattern แถวที่เจ็ดนะคะ อันนี้ส่วน ค่ะ pattern แถวที่แปดก็ดูตรงส่วนของตัวกั้นลายตัวกั้นลายตอนนี้ จะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นมาก็จะได้สามคู่นะคะคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามตัวกั้นลาย pattern โซ่สองเหมือนเดิมค่ะส่วนจุดตรงนี้คือการใส่โซ่หนึ่งค่ะตรงนี้โซ่หนึ่งแล้วตรงนี้โซ่สาม ตรงนี้ตาสับปะรดเหลือหนึ่งตาก็ ควักธรรมดาโซ่สามแล้วก็ควักธรรมดาตรงนี้โซ่สามแล้วตรงนี้เราก็ทำซ้ำ เหมือนเดิมกับ pattern ตัวกั้นลายนะคะ นะคะตามภาพนี้ของ pattern แถวที่แปดค่ะ อันนี้ในส่วนนี้นะคะถึง pattern ของแถวที่เก้าแล้วนะคะเดี๋ยวมาอธิบาย pattern ของแถวที่เก้ามีอะไรบ้าง ขอขยายภาพนิดนึง pattern แถวที่เก้า แถวที่เก้าตรงตัวกั้นลายเขาก็ จะเป็นนะคะสาม สามเซต สาม สามเซตเหมือนเดิมเนาะสามลายหนึ่ง สอง สาม ก็คือแต่ตรงนี้จะเป็นโซ่สองนะคะอันนี้โซ่สองจากแถวที่แล้วตรงนี้โซ่หนึ่งมาตรงนี้เป็นโซ่สองอันนี้ชุดชุดที่หนึ่ง หาชุดที่สอง หนึ่ง สอง สาม สามชุดนะคะโซ่สองส่วนตรงนี้เราเราสับปะรดหมดตาสับปะรดหมดแล้วเราก็ลงควักธรรมดาตรงกลางตรงนี้โซ่สามตรงนี้โซ่สามค่ะนะคะนะคะดูตรง เนี่ยค่ะอีกข้างหนึ่งเราก็ทำซ้ำ สลับกันอย่างนี้จนครบรอบเลยนะคะสำหรับแถวที่เก้าค่ะต่อไปแถวสุดท้ายแถวที่สิบนะคะจะเป็นแถวสุดท้ายคือเราปิดตัวสับปะรดพอหลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่ม ทำซ้ำเริ่มจากแถวที่หนึ่งถึงสิบนะคะต่อไปมาดูแถวที่สิบแถวสุดท้ายกันนะคะ ก็แถวสุดท้ายนะคะเป็นแถวที่ปิดสับปะรด ดูในส่วนของ ตัวกั้นลายตัวกั้นลายก็จะเป็นสามทางนะก็คือแถวแพทเทิร์นแถวที่สิบตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งคู่โซ่สามตรงนี้เป็นตัวที่เราเตรียม สำหรับสับปะรดชั้นต่อไปตรงนี้การใส่โซ่ โซ่โซ่สามนะคะจากชั้นแรกตรงนี้ใส่โซ่โซ่สี่การปรับมาเป็นโซ่สามนะคะพอดีเห็นว่าเขาเขาใหญ่ไปเขากว้างไปนะคะไม่เป็นไรนะการปรับ แต่ถ้าให้ดีก็ให้ทำโซ่จำนวนโซ่เท่ากันแต่พอดี การไม่ไม่อยากรื้อก็ไม่เป็นไรก็ดูไม่น่าเกลียดเนาะก็ ตรงนี้เป็นโซ่สามค่ะโซ่สามนี่ก็โซ่สามนี่โซ่สองตรงตัวปิดสับปะรดเราก็ถักเป็นสองคู่แบบนี้เลยโดยที่ไม่ต้องโซ่ให้เขาชนกันให้หัวเขาชนกันมุมเขาชนกันแบบนี้ไม่ต้องใส่โซ่นะคะแล้วก็เราก็ถักซ้ำตามลายเขาได้เลยนะคะตาม ก็กลับมาทำซ้ำตรงนี้ จนครบรอบนะคะสำหรับแถวที่สิบจบแถวนี้แถวต่อไปเรากลับมาทำซ้ำแถวที่หนึ่งใหม่ก็คือมาเริ่มนับหนึ่งใหม่จากตรงนี้ก็คือหนึ่งจนถึง สิบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถัก ถักไปถึงเท่าไหร่แล้วเราจะมาเชื่อมแขนกันนะคะ